สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนังเรื่อง Steel Rain เมื่อสายลับปลดเกษียณต้องกลับมาเป็นนักฆ่าที่เก่งที่สุด ก่อนชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย Salmonphone ร้านรับผ่อนมือถือ ผ่อนไปใช้ไปไม่ต้องใช้บัตรเครดิต มีทั้ง iPhone Android ให้ผ่อนได้ทุกรุ่น อายุเท่าไหร่ทำงานอะไรสัญชาติไหนก็ผ่อนได้ เริ่มต้นผ่อนแค่วันละ 50 บาท มีหน้าร้านจริง มั่นใจได้ 100%ตอนนี้มีแจก iPhone 16 ใครสนใจดูกติกาได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียของร้านได้ทุกช่องทาง อยากผ่อนมือถือเครื่องใหม่ แอดไลน์ @Salmonphone หรือสแกน QR Code ได้เลย ผ่อนมือถือไม่ใช้บัตรเครดิต ผ่อนง่ายได้เครื่องไว ทักไลน์ Salmonphone จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นที่เกาหลีเหนือ พระเอกของเรื่องออมชอนวู เขาทำงานในหน่วยรบพิเศษ แต่ได้ออกจากราชการไปหลายปีแล้ว วันหนึ่งเจ้านายเก่าของเขา นายพลริแทฮัน ผู้บัญชาการหน่วยปฏิบัติการลับของเกาหลีเหนือ มอบหมายงานให้พระเอก สังหารนายพลใหญ่ และคนของกระทรวงความมั่นคงที่กำลังวางแผนรัฐประหาร นายพลบอกว่าถ้ากำจัดชาย3คนนี้ได้ พระเอกจะกลายเป็นวีรบุรุษที่ปกป้องประเทศจากพวกกบฏ และรับปากว่าถ้าภารกิจนี้สำเร็จ ครอบครัวพระเอกเนี่ยจะได้รับสิทธิพิเศษ จากนั้นพระเอกก็เริ่มปฏิบัติการรับใช้ชาติโดยการขับรถพุ่งชนรถเป้าหมายให้ตกน้ำแล้วทำลายหลักฐาน ด้วยการปล่อยให้รถของตัวเองเนี่ยลงน้ำตามไปด้วย ตัดมาทางฝั่งเกาหลีใต้ ในช่วงเวลานั้นเป็นคืนนับคะแนน การเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ กวักชอนวู พ่อม่ายลูกสอง พาเด็กๆมาทานข้าว ด้วยความที่เขาทำงานเป็นเลขาธิการด้านการต่างประเทศ และความมั่นคงที่ทำเนียบ เขาจึงมัวแต่ตามผลการเลือกตั้ง และไม่ได้คุยกับลูกๆเท่าไหร่ ในขณะที่เขาโทรไปแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ที่คาดว่าจะชนะการเลือกตั้ง พอหันกลับมาอีกที ก็พบว่าภรรยาเก่าพาลูกกลับไปแล้ว จากนั้นเนี่ยเขาก็ไปพบกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าริฮงจาง คนของกระทรวงความมั่นคงจากฝั่งจีน จางเล่าข่าวฝั่งเกาหลีเหนือให้ฟังว่าคิมดูวันกับยูอินชิน คนจากกระทรวงความมั่นคงเนี่ยเพิ่งเสียชีวิต และสื่อรายงานว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่ริฮงจางก็เสริม นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการล้างบางครั้งใหญ่ของฝั่งเกาหลีเหนือ วันต่อมาชอนวูได้เข้าพบประธานาธิบดีลี ซึ่งเป็นประธานาธิบดีเกาหลีใต้คนปัจจุบัน ชอนวูเล่าเรื่องการเสียชีวิตของผู้มีอำนาจ2คนทางฝั่งเหนือ ทางการปิดคดีให้เป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์ และชอนวูเนี่ยให้ความเห็นว่าการแย่งชิงอำนาจที่นั่น เริ่มจริงจังและก็รุนแรงขึ้นแล้ว และเมื่อชอนวูถามเจ้านายเขาว่าต้องแจ้งเรื่องนี้ให้ประธานาธิบดีคนใหม่ทราบหรือไม่ แต่อีกฝ่ายเห็นว่าไม่จำเป็นต้องรายงาน เขาจะได้รู้เองภายหลัง กลับมาที่ฝั่งเกาหลีเหนือครับ พระเอกได้รับเงินจำนวนหนึ่ง และของใช้เพื่อให้เขาทำภารกิจลอบสังหาร เขาได้รับข้อความจากมือถือแจ้งว่านายพลพักกวางดงเป้าหมายสุดท้ายจะเข้าร่วมงานเปิดตัวบริษัทจีน ในนิคมอุตสาหกรรมแคซอง คืนนั้นพระเอกใช้เวลากับครอบครัวของตัวเอง ชายหนุ่มพูดชมลูกสาวว่าเธอเนี่ยเป็นเด็กฉลาดน่ารัก และก็เตือนว่าอย่าฟังเพลงจากเกาหลีใต้ เด็กสาวถามพ่อว่ารู้จักจีดากอนไหม วงบิ๊กแบงดังระดับโลกเนี่ย คนจีนกับรัสเซียยังฟังเพลงเขาเลย พระเอกก็รีบดุลูก กำชับว่าการฟังเพลงของพวกทุนนิยม มันจะทำให้เราโดนฆ่าได้นะลูกสาวจึงรับปากว่าจะไม่ฟังเพลงพวกนี้อีกก่อนออกจากบ้านเขาก็ให้เงินภรรยาและบอกว่าตัวเองเนี่ยจะไปรับใช้ชาติอีกครั้งและเธอกับลูกจะถูกส่งไปที่สถานทูตคิวบาในเร็วๆนี้ภรรยาเขารู้สึกใจคอไม่ดีจึงปลุกลูกสาวให้ตามมาส่งพ่อพระเอกบอกภรรยาให้ดูแลลูกดีๆแล้วเขาจะรีบตามไปอยู่ด้วยเมื่อมาถึงที่หมายพระเอกได้รับข้อความแจ้งว่านายพลพักเนี่ยจะมาถึงที่นั่นตอนบ่ายสองชายหนุ่มแอบเข้าไปในช่องระบายอากาศและเตรียมอาวุธปืนในเวลาเดียวกันครับนายพลพักอยู่ที่เปียงยางเมืองหลวงของเกาหลีเหนือเข้าไปเคารพศพคิมดูวอนและออกคำสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยเริ่มปฏิบัติการได้จากนั้นกลุ่มทหารเกาหลีเหนือจำนวนหนึ่งก็ได้ลักลอบข้ามพรมแดนเข้าฝั่งใต้ผ่านอุโมงค์ใต้ดินแฝงตัวเป็นทหารฝ่ายศัตรูและขโมยเครื่องบินทิ้งระเบิดฝนเหล็กซึ่งเป็นทรัพย์สินของกองทัพอเมริกา ตัดมาที่นิคมแคซองเมื่อถึงเวลาตามนัดมีรถทหารเข้ามาพระเอกเข้าหาเป้าหมายแต่นายพลพักเนี่ยกลับไม่ได้อยู่ที่นั่นครับกลายเป็นท่านผู้นำที่มาร่วมฉลองความสัมพันธ์อันดีของสองประเทศกลุ่มผู้ใช้แรงงานตื่นเต้นดีใจตั้งแถวรอรับผู้นำสูงสุดที่พวกเขารักและเทิดทูนยิ่งชีวิตพระเอกส่งข้อความแจ้งกลับผู้บังคับบัญชาริแทฮันเพื่อรายงานสถานการณ์แต่แล้วบรรยากาศแห่งความสุขกลับกลายเป็นความสูญเสียเมื่อเกิดเหตุการณ์เครื่องบินจรวดปล่อยระเบิดฝนเหล็กใส่ฝูงชนอย่างโหดเหี้ยมทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากครับท่ามกลางความโกลาหลพระเอกออกตามหานายพลพักและก็ร้องเตือนผู้รอดชีวิตให้หาที่หลบซ่อนแต่ระเบิดฝนเหล็กเนี่ยก็ถูกปล่อยลงมาถล่มซ้ำอีกลูกภาพตัดไปที่เปียงยางกองทหารนักฆ่าเข้าสังหารกลุ่มผู้มีอำนาจในกระทรวงต่างๆรวมถึงเหล่านายทหารระดับสูงและเริ่มทำการรัฐประหารกองกำลังติดอาวุธตามมาที่นิคมโดยมีนายทหารชอยเนี่ยเป็นผู้สั่งการเขาบอกลูกน้องว่านี่คือฝีมือของไอ้พวกมะกันแล้วเขาเนี่ยก็สั่งให้เก็บกวาดอย่าให้ใครหลุดออกจากพื้นที่นี้ไปได้พวกที่รอดชีวิตจากระเบิดจำต้องวิ่งหนีกระสุนอีกรอบและด้วยความบังเอิญพระเอกและสาวโรงงานอีก2คนเนี่ยได้ช่วยชีวิตท่านผู้นำไว้ได้พวกเขาพาร่างที่บาดเจ็บของท่านแอบขึ้นรถที่มีตุ๊กตาหมีแพนด้าเต็มคันรถกลุ่มผู้รอดชีวิตซึ่งมีนักธุรกิจจีนรวมอยู่ด้วยพากันจะหนีตายไปที่เกาหลีใต้ซึ่งอยู่ห่างจากพื้นที่นั้นแค่20 นาทีนักธุรกิจจีนนายหนึ่งได้โทรติดต่อกระทรวงต่างประเทศเพื่อขอความช่วยเหลือในขณะเดียวกันที่ทำเนียบนายลีประธานาธิบดีเกาหลีคนปัจจุบันเนี่ยก็แสดงความยินดีกับนายคิมที่เพิ่งชนะการเลือกตั้งได้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ครับทันใดนั้นผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองเนี่ยได้เข้ามาแจ้งให้ทั้งสองทราบเหตุระเบิดที่แคซองรวมถึงการลักลอบขโมยเครื่องบินจรวดของกองทัพสหรัฐอเมริกาผอ.รายงานเพิ่มเติมว่ากองกำลังผสมเกาหลีอเมริกาอยากให้เกาหลีใต้ประกาศพร้อมรบระดับ3ชอนวูตามเข้ามาเพื่ออนุมัติเปิดพรมแดนฝั่งเกาหลีเหนือเพื่อให้ชาวจีนเนี่ยเข้ามาหลบในประเทศนี้และแม้ว่าประธานาธิบดีจะยินยอมแต่กลุ่มคนที่เขตชายแดนต้องเร่งขับรถหนีกลุ่มทหารโหดที่ตามมาไล่ยิงพวกเขาอย่างบ้าคลั่งแล้วในที่สุดพระเอกก็พาบุคคลหมายเลขหนึ่งของเกาหลีเหนือหนีความตายเข้าสู่เกาหลีใต้ได้อย่างปลอดภัย สำนักงานข่าวฝั่งอเมริการายงานข่าวว่ากองทหารเกาหลีเหนือขโมยทรัพย์สินของทหารอเมริกันไปใช้เพื่อโจมตีคนในเกาหลีเหนือกองกำลังผสมเกาหลีอเมริการะบุว่าสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งถือว่าเป็นการประกาศสงครามหลังจากที่ชอนวูได้เห็นข่าวนั้นเขาไปพบโจแอนหัวหน้าหน่วย CIA ประจำเกาหลีใต้และต่อว่าฝั่งสหรัฐที่ปล่อยข่าวโดยไม่ปรึกษาพวกเขาก่อนโจแอนอธิบายว่าอาวุธทางสหรัฐเนี่ยถูกนำไปโจมตีเกาหลีเหนือมันจะทำให้ประเทศเธอโดนเพ่งเล็งอเมริกาจึงต้องเปิดเผยว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้เธอเชื่อว่าตอนนี้เกิดรัฐประหารในฝั่งเหนือแล้วเธอสามารถจัดการสื่อให้เก็บเงียบเรื่องนี้ได้แต่ก็มีอีกข่าวลือที่ว่าหมายเลขหนึ่งตายแล้วก่อนจากเธอกระซิบบอกเขาว่าทุกสงครามเริ่มด้วยโฆษณาชวนเชื่อนะพระเอกพาท่านผู้นำของเขาเนี่ยไปที่คลินิกแห่งหนึ่งเขาขอให้หมอช่วยรักษาคนเจ็บจากการโดนยิงทีแรกหมอก็ปฏิเสธโดยบอกว่าเธอเป็นคนทำคลอดและจะเรียกรถพยาบาลให้แต่เมื่อพระเอกใช้ปืนขู่เธอก็จำต้องยอมรักษาบาดแผลเบื้องต้นให้ก่อนระหว่างนั้นพระเอกก็โทรหาผู้บัญชาการโดยบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ที่สถานพยาบาลในอิวชานและอยู่กับท่านผู้นำสูงสุดท่านบาดเจ็บหนักอาการอยู่ในขั้นวิกฤตอีกฝ่ายก็ตกใจมากครับรีบบอกให้พระเอกเนี่ยปกป้องท่านด้วยชีวิตและรออยู่ที่นั่นเขาจะให้คนไปรับกลับเองที่ทำเนียบชองวาแดกลุ่มผู้มีอำนาจประชุมเครียดเรื่องเหตุรัฐประหารของเกาหลีเหนือครับท่านประธานาธิบดีเร่งหาข้อสรุปว่าใครอยู่เบื้องหลังและทำสำเร็จแล้วหรือไม่ชอนวูเข้ามาในภายหลังเขาแจ้งข่าววงในว่าหมายเลขหนึ่งตายในช่วงทิ้งระเบิดพวกเขาอาจประกาศสงครามเร็วๆนี้ชอนวูยืนยันว่าเขาทราบข่าวการเสียชีวิตจาก CIA และเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองจากฝั่งจีนโอกาสเป็นไปได้สูงว่าไม่ใช่ข่าวลือ ตัดมาที่คลินิกหมอบอกพระเอกว่าเธอผ่าเอากระสุนออกจากขาท่านให้แล้วแต่ยังเหลือกระสุนอีกนัดฝังอยู่ในช่องกะโหลกซึ่งต้องใช้ศัลยแพทย์ระบบประสาทเป็นผู้ผ่าตัดพระเอกขอร้องให้หมอหาวิธีช่วยโดยบอกว่าคนของเขาเนี่ยกำลังมาแต่ระหว่างนั้นชายหนุ่มก็สังเกตเห็นมีรถเข้ามาที่คลินิกเขาหยิบมีดจากห้องผ่าตัดเตรียมไว้ก่อนและขอให้พวกผู้หญิงเนี่ยหลบเข้าห้องชายสองคนตรงเข้ามาหาพระเอกฝั่งนั้นมีปืนส่วนพระเอกก็มีมีดเมื่อเขาได้ยินเสียงขึ้นลำพระเอกจึงชิงลงมือก่อนโดยหันไปแทงนักฆ่าที่เดินตามหลังเขาจากนั้นก็ให้ผู้หญิงเนี่ยช่วยกันพาท่านผู้นำขึ้นรถนายชอยขาโหดตามเข้ามาทีหลังจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ซัดกันนัวเนียในห้องคลอดพระเอกไม่อยากเสียเวลานานครับรีบเอามีดปักคอฝั่งตรงข้ามให้มันจบๆจากนั้นก็พาทุกคนออกจากที่ตรงนั้นให้เร็วที่สุดแต่ไอ้โฉดนั้นมันก็อึดเหลือจะเชื่อมันฮิวตัวเองได้กลับมาไล่ยิงรถพยาบาลแบบไม่กลัวกระสุนหมดและนั่นก็ทำให้เด็กสาวคนหนึ่งเนี่ยโดนลูกหลงเลือดทะลักจนหมดสติหมอขอให้พระเอกพาเธอไปที่โรงพยาบาลแต่อีกฝ่ายก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยพระเอกอยากพาตัวไปรักษาแบบลับๆก่อนหมอจึงพามาที่คลินิกของเพื่อนเธอซึ่งเป็นศัลยแพทย์และบังเอิญว่าเพื่อนคนนั้นคือภรรยาเก่าของชอนวูหนุ่มแว่นจากเกาหลีใต้ด้วยครับหมอทั้งสองจะพยายามยื้อชีวิตเด็กสาวแต่เธอก็สิ้นลมไปแล้วระหว่างนั้นพระเอกแอบขโมยยาแก้ปวดเพื่อรักษาการเจ็บป่วยของตัวเองทางด้านชอนวูเขาได้รับแจ้งเหตุปะทะใกล้ชายแดนที่คลินิกแห่งหนึ่งในอิวชานพบศพเจ้าหน้าที่เกาหลีเหนือรวมถึงตู้ของบริษัทจีนคาดว่ามาจากนิคมแคซองชอนวูจำชื่อคลินิกได้ว่าเป็นของเพื่อนเมียเก่าเขาติดต่อทางบ้านลูกบอกว่าแม่เนี่ยไปอยู่กับเพื่อนหมอคนนั้น หนุ่มแว่นสั่งการลูกน้องให้โทรหาเขาหลังจากนี้1 ชั่วโมงถ้าติดต่อเขาไม่ได้หรือว่าเขาไม่รับสายให้ลูกน้องส่งกองกำลังพิเศษไปที่คลินิกของภรรยาเก่าเขาด้วยและเมื่อชอนวูไปถึงที่นั่นเขาโดนพระเอกจับตัวไว้ครับโดยอีกฝ่ายเนี่ยให้เด็กสาวเป็นผู้ช่วยชอนวูสังเกตเห็นหมายเลขหนึ่งฝั่งเหนือนอนอยู่บนเตียงคนไข้เขารีบแนะนำตัวว่าเป็นเลขาธิการอาวุโสกระทรวงการต่างประเทศและความมั่นคงเขาทำงานให้กับหมายเลขหนึ่งของฝั่งใต้ชอนวูพูดโน้มน้าวให้พระเอกรับความช่วยเหลือจากทางเกาหลีใต้เพื่อพาผู้นำของเขาเนี่ยกลับประเทศอย่างปลอดภัยจะได้ไม่เกิดความบาดหมางระหว่างสองชาติ ภาพตัดมาที่สำนักงานข่าวเกาหลีเหนือรายงานว่าประเทศเนี่ยจะประกาศสงครามกับอเมริกาและเกาหลีใต้พวกทุนนิยมกระทำการโหดเหี้ยมยิงระเบิดถล่มนิคมแคซองโดยมีเป้าหมายคือท่านผู้นำที่รักยิ่งของคนในชาติกองกำลังทหารสูงสุดจึงตัดสินใจยกเลิกสัญญาสงบศึกและขอประกาศสงครามเพื่อตอบโต้ความไร้มนุษยธรรมพระเอกได้ดูข่าวนี้ทางทีวีที่คลินิกเขาฝากเด็กสาวเอาปืนคุมตัวพวกเกาหลีใต้ไว้แล้วโทรหาผู้บัญชาการพระเอกถามถึงสาเหตุที่ประกาศสงครามครับนายพลก็อธิบายว่าตอนนี้นายพลพักเนี่ยคุมเปียงยางนี่เป็นทางเดียวที่จะหยุดกองกำลังแนวหน้าไม่ให้บุกเข้ามาในเมืองพระเอกบอกหัวหน้าทันทีมือถือคงจะโดนดักฟังเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเพิ่งถูกโจมตีในอิวชานจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดเขาเสนอว่าควรให้รัฐบาลฝั่งนี้ช่วยมันเป็นทางเดียวที่จะรักษาชีวิตผู้นำไว้ได้และเมื่อออกจากห้องพระเอกก็ถูกกำลังฝั่งใต้ในล้อมตัวไว้เขาเล่าให้ฝั่งใต้เข้าใจว่าพวกของเขาเนี่ยประกาศสงครามบังหน้าแต่ความปั่นป่วนภายในเป็นเพราะเกิดรัฐประหารที่นายพลพักเป็นผู้นำเขาขอว่ารัฐบาลเกาหลีใต้อย่าเพิ่งตัดสินใจทำอะไรรุนแรงและขอให้ชอนวูหาทางช่วยพาท่านผู้นำกลับไปอย่างปลอดภัยตามที่เคยพูดไว้พระเอกเชื่อว่าถ้าหยุดเหตุการณ์รัฐประหารได้ก็จะไม่เกิดสงครามระหว่างสองดินแดน ตัดมาทางกลุ่มผู้มีอำนาจครับสหรัฐแนะนำให้เกาหลีใต้เนี่ยตอบโต้การกระทำของเกาหลีเหนือด้วยอาวุธนิวเคลียร์เพื่อรับมือภัยคุกคามจากศัตรูคอมมิวนิสต์ข้อเสนอนี้ทำให้ว่าที่ประธานาธิบดีคิมผู้ชูนโยบายรักสันติกังวลว่าจะมีผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจแต่ประธานาธิบดีลีเห็นด้วยกับพันธมิตรอเมริกาและในฐานะที่เขายังคงดำรงตำแหน่งอยู่ลีตัดสินใจสั่งโจมตีเปียงยางแต่ก่อนจะดำเนินการต่อไปเนี่ยชอนวูได้รายงานข่าวสำคัญก่อนครับว่าเขาได้ตัวหมายเลขหนึ่งของชาติศัตรูมาแล้วท่านยังมีชีวิตอยู่ต่อมาผู้นำสูงสุดได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลทหารโดยมีชอนวูช่วยประสานงานเจ้าหน้าที่นำสิ่งของที่ได้จากกลุ่มทหารเกาหลีเหนือให้กับชอนวูดูซึ่งรวมถึงนาฬิกาของหมายเลขหนึ่งด้วยชอนวูให้ไปส่งที่ห้องแลบนิติวิทยาศาสตร์เพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมจากนั้นเขาตามมาเยี่ยมพระเอกกับเด็กสาวที่ถูกหน่วยรบพิเศษคุมตัวชาวเกาหลีเหนือทั้งสองถูกส่งไปทดสอบกับเครื่องจับเท็จผลออกมาว่าพวกเขาไม่ได้โกหกครับจากนั้นชอนวูได้รับแจ้งทางเหนือทราบเรื่องผู้นำพวกเขาแล้วคนทางนั้นเสนอว่าจะมาเจรจาด้วยตัวเองส่วนคนฝั่งทางใต้หัวหน้าของชอนวูเนี่ยเสนอตัวที่จะไปต่อมาชอนวูเข้าไปพบพระเอกในห้องพักเขาชวนคุยเพื่อทำความรู้จักกันมากขึ้นชอนวูบอกว่าเขาทั้งคู่เนี่ยชื่อชอนวูเหมือนกันออมชอนวูและกวักชอนวูซึ่งคำว่าชอนวูมาจากภาษาจีนครับแปลว่าโลกที่สดใส แต่คนฝั่งเหนือเนี่ยไม่ตอบอะไรกลับ พอเข้าไปดูใกล้ๆ เขาก็เห็นพระเอกนอนตัวสั่นและร้องขอยาแก้ปวดจำนวนมากทำให้ชอนวูสังเกตได้ว่าพระเอกมีอาการเหมือนคนติดยาครับชอนวูเตือนให้เขาเลิกยาเสียตั้งแต่ตอนนี้ จากนั้นชายแว่นเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องการเจรจาให้เขาฟัง พระเอกให้ความเห็นว่าคนที่มาเจรจาเนี่ยน่าจะเดินทางผ่านอุโมงค์ใต้ดิน ซึ่งทางเหนือแอบขุดไว้หลายแห่งเพื่อแทรกซึมเข้าฝั่งใต้ มีแต่ผู้บังคับบัญชาที่เปิดใช้มันได้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน และเชื่อว่านายพลเนี่ยจะมาด้วยตัวเอง เพราะว่าเขาคงอยากมาดูท่านผู้นำว่ายังมีชีวิตอยู่จริงไหม พระเอกอยากไปพบเจ้านายของเขา เพื่ออธิบายสถานการณ์ให้ท่านทราบ ชอนวูจึงลองติดต่อไปหาบยองจิน เพื่อขออนุญาตพาพระเอกไปเจรจาด้วย แต่อีกฝ่ายปฏิเสธครับ ชอนวูเห็นว่าพระเอกกับนายพลฝั่งเหนือดูจะสนิทกันดี จึงขอขับพาพระเอกไปติดตามการเจรจาของทั้งสองฝ่ายด้วยตัวเอง โดยจะขับตามสัญญาณ GPS จากรถของตัวแทนเจรจาจากฝั่งใต้ ระหว่างทางชอนวูใส่กุญแจมือพระเอกไว้ เขาพยายามคุยเล่นกับชายเกาหลีเหนือผู้เคร่งขรึม แต่พระเอกเนี่ยก็ไม่เปิดใจกับสหายฝั่งใต้สักเท่าไหร่ครับ เมื่อชอนวูพบว่าหัวหน้าเขาแวะพักทานอาหาร เขาจึงชวนสหายแวะร้านบะหมี่ข้างทาง เมื่อเห็นว่าพระเอกทานอาหารไม่สะดวก ชอนวูก็ปลดกุญแจมือข้างหนึ่งของเขามาล็อกไว้กับข้อมือของตัวเอง และบอกสหายฝั่งเหนือว่าเราเป็นทีมเดียวกันนะ หลังจากพระเอกได้เห็นความจริงใจของชายเกาหลีใต้ เขาจึงผ่อนคลายมากขึ้น พระเอกเล่าว่าเขามีครอบครัวแล้ว และลูกสาวเขาเนี่ยชอบจีดราก้อน เขาหันมาถามสหายเกาหลีใต้ว่ารู้จักนายคนนี้ไหมชอนวูตอบทันทีว่าไม่ ไม่มีใครรู้จักนะ จากนั้นชอนวูก็เปิดเพลงดังของ King of K-pop แล้วร้องตามอย่างสนุกสนาน พระเอกหันมองสหายแว่น ได้แต่นึกในใจว่าไอ้พวกทุนนิยมเนี่ยมันเป็นบ้าอะไรของมันวะ ต่อมาพวกเขาก็ถึงสถานที่นัดพบของคนทั้งสองฝั่ง พระเอกใช้กล้องส่องสังเกตการณ์จากที่ซุ่ม แต่เขาก็ยังมองไม่เห็นว่าใครคือตัวแทนของฝั่งเหนือ ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้น มีหลายคนล้มตาย คนที่ยังรอดเนี่ยรีบหนีขึ้นรถ ชอนวูรีบโทรแจ้งพิกัดและขอกำลังเสริม พระเอกเห็นว่าเป็นฝีมือของกลุ่มสไนเปอร์ พวกเขาออกรถตามไปช่วยคนที่หลบหนีจากการไล่ล่า แล้วพระเอกก็สังหารแก๊งนักฆ่าไว้ได้ รถ10 ล้อพวกมันพลิกคว่ำรวมไปถึงรถทหารฝั่งเหนืออีกคันด้านหน้า พระเอกตามไปดูคนที่อยู่ในรถ แต่พบว่ามันเป็นนายพลพัก พระเอกยิงชายผู้นั้นทันที ชอนวูโมโหและบอกว่าพักมาที่นี่เพื่อเจรจา จะได้ไม่มีสงคราม เขาไม่เข้าใจว่าพระเอกฆ่าทำไม ทันใดนั้น มือสังหารอีกกลุ่มเนี่ยก็ตามมา พระเอกช่วยชีวิตสหายเกาหลีใต้ไว้ได้อย่างหวุดหวิด และก็เป็นตัวเขาเองที่โดนยิง ตัดมาที่ทำเนียบ ชอนวูให้ความเห็นว่าสถานการณ์ฝั่งเหนือใกล้ที่จะคลี่คลายเร็วนี้เพราะว่านายพลพรรคที่วางแผนยึดอำนาจได้เสียชีวิตแล้วครับ แต่ประธานาธิบดีเนี่ยได้รับข้อมูลมาอีกด้าน เขาเปิดคลิปบันทึกเสียงของตัวแทนเกาหลีใต้ ก่อนที่เขาจะโดนยิง คนฝั่งเหนือถามถึงผู้นำของพวกเขา และบอกว่ามีคนทรยศในกองทัพปลุกปั่นรัฐประหาร นายพลพักควบคุมเปียงยางอาวุธนิวเคลียร์กับกองกำลังยุทธศาสตร์ได้เต็มที่ขอแค่ทางเกาหลีใต้ส่งท่านผู้นำคืนทางเขาจะกำจัดกบฏและถอนคำประกาศสงครามประธานาธิบดีคนปัจจุบันไม่พอใจที่การเจรจาถูกทำลายครับกลายเป็นการหักหลังและโจมตีก่อนท่านยืนยันว่าช่วงเวลานี้ในขณะที่บ้านเมืองฝั่งนั้นยังไม่พร้อมและขาดผู้นำถือเป็นโอกาสทองที่ฝั่งเราควรโจมตีเกาหลีเหนือจากนั้นรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยก็ประกาศกฎอัยการศึกในขณะเดียวกันทีมศัลยแพทย์ประสาทของเกาหลีใต้กำลังทำการผ่าตัดให้กับท่านผู้นำหมอคนหนึ่งแจ้งชอนวูว่าพระเอกเป็นมะเร็งปอดและมะเร็งตับอ่อนระยะที่ 4ทำให้พระเอกมีอาการเจ็บปวดได้ตลอดเวลาชอนวูจึงได้เข้าใจแล้วเรื่องที่เขาเคยมีอาการอยากยาเมื่อได้พบพระเอกอีกครั้งหนุ่มแว่นเนี่ยก็ไม่กล้าพูดถึงเรื่องนี้ให้เจ้าตัวรู้ครับแต่เขาถามเหตุผลที่พระเอกฆ่านายพลพรรคกวางดงพระเอกก็ตอบหน้านิ่งเขาได้รับมอบหมายให้ฆ่าคนที่อยู่เบื้องหลังการรัฐประหารหนุ่มแว่นตั้งข้อสงสัยว่าถ้านายพลพรรควางแผนยึดอำนาจจริงเขาไม่น่ามาเสี่ยงชีวิตเจรจาที่ฝั่งใต้ด้วยตัวเองเพราะว่าตอนนี้รัฐประหารเนี่ยก็ใกล้สำเร็จแล้วมันไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่พระเอกก็ได้แต่ครุ่นคิดถึงสิ่งที่เพื่อนชายเกาหลีใต้พูดหลังจากนั้นไม่นานครับชอนวูได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องนาฬิกาของท่านผู้นำมันไม่ใช่นาฬิกาธรรมดามันคือตัวสร้างรหัสอาวุธนิวเคลียร์ในเปียงยางและตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะเจาะรหัสเข้าอยู่ทางฝั่งเกาหลีเหนือผู้บัญชาการริแทฮันระดมกำลังคนเข้ายึดเมืองหลวงและเตรียมตัวขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่เขาเข้ายึดฐานทัพทหารและคุมเครื่องจุดชนวนระเบิดรวมถึงตัวสร้างรหัสนิวเคลียร์ได้1ชุดซึ่งถ้าจะยิงขีปนาวุธได้เนี่ยต้องมีตัวสร้างรหัส2เครื่องครับทหารนายหนึ่งรายงานว่าอีกเครื่องนั้นอยู่กับท่านผู้นำสูงสุด ตัดมาที่โรงพยาบาลพระเอกได้ทราบเรื่องประกาศเคอร์ฟิวที่เกาหลีใต้แล้วเขาโทรหานายพลพยายามโน้มน้าวให้ท่านถอนคำประกาศสงครามทางฝั่งนั้นขอให้พระเอกนำนาฬิกาของท่านผู้นำเนี่ยกลับมาให้ทางฝั่งเหนือพระเอกตอบรับคำสั่งเจ้านายเขารู้ว่านาฬิกาอยู่ที่ไหนและเมื่อพระเอกคุยเรื่องนี้กับชอนวูจึงได้รู้ว่านาฬิกาเนี่ยเป็นตัวสร้างรหัสยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์พระเอกพูดไปตามความเข้าใจของเขาครับนิวเคลียร์จะใช้เป็นอาวุธตอบโต้ประเทศที่คว่ำบาตรเกาหลีเหนือนี่คือวิถีทางทหารเป็นที่พึ่งสุดท้ายไว้ปกป้องประเทศแต่หลายคนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยคิดว่าผู้นำใช้เพื่อรักษาอำนาจไม่ใช่เพื่อส่วนรวมชอนวูเลยเสนอความเห็นตามมุมมองของเขาว่าคนในประเทศที่ถูกแบ่งแยกทนทรมานจากพวกที่ใช้การแบ่งแยกเพื่ออำนาจทางการเมืองมากกว่าการแบ่งแยกเองซะอีก ตัดมาทางฝั่งเหนือนายพลข่มขู่ทหารหญิงให้เจาะรหัสยิงขีปนาวุธให้ได้เร็วที่สุดโดยเขาให้เวลาเธอแค่วันเดียวทางด้านโรงพยาบาลฝั่งใต้ไอ้โหดชอยที่ยังไม่ได้กลับประเทศเสียทีเนี่ยครั้งนี้มันใส่สูทผูกไทปลอมตัวเป็นคนของเกาหลีใต้พาพวกมาสำรวจรอบพื้นที่ครับจากนั้นทางฝั่งเกาหลีเหนือส่งระเบิดโจมตีทำเนียบทำให้กองกำลังทหารบางส่วนออกจากโรงพยาบาลไปที่บลูเฮาส์แทนพระเอกเชื่อว่านี่คือแผนหลอกเพื่อลดจำนวนพลทหารที่โรงพยาบาลซึ่งทางฝั่งเหนือเนี่ยก็วางไว้แบบนั้นจริงๆพวกมันพากำลังพลมาถล่มหวังจะสังหารท่านผู้นำสูงสุดการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดกลุ่มทหารเกาหลีเหนือนำทีมโดยสายลับชอยมันระเบิดห้องจ่ายไฟ แล้วสั่งให้ลูกน้องบุกตะลุยทหารฝั่งใต้ที่คอยคุ้มกันชอยตามหาเป้าหมายจนได้พบกับโจทก์เก่าเฝ้าเตียงคนไข้คนหนึ่งอยู่ทั้งสองเข้าปะทะกันอีกครั้งแต่รอบนี้พระเอกพลาดครับชอยคว้าปืนไว้ได้มันยิงกระสุนนัดสุดท้ายไปที่คนบนเตียงพอเปิดผ้าจะเช็คผลงานเนี่ยกลับพบว่านั่นไม่ใช่หมายเลขหนึ่งของเกาหลีเหนือแล้วสุดท้ายกองเสริมทหารเกาหลีใต้ก็บุกมาปราบพวกมันในที่สุดหลังจากเหตุการณ์นั้นพระเอกเลยได้รู้ว่าเขาโดนนายพลแทเนี่ยหลอกใช้ครับชาย3คนที่เจ้านายบอกว่าจะทำรัฐประหารก็โดนเขากำจัดไปหมดแล้วแต่ก็ยังมีคนตามมาจะเอาชีวิตท่านผู้นำอีกจอมบงการตัวจริงเนี่ยก็คือเจ้านายเก่าของเขานี่เองพระเอกจึงได้เสนอแผนการให้สหายชอนวูฟังเขาขอให้ใส่เครื่องติดตามไว้ที่นาฬิกาเขาจะใช้ตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อล่อนำมันไปให้นายพลแทฮันในตอนนั้นทางฝั่งใต้จะทราบตำแหน่งและทิ้งระเบิดมาที่พวกเขาได้ชอนวูก็นิ่งอึ้งไปครับกับแผนการของสหายเขามั่นใจว่ามันจะช่วยจัดการความปั่นป่วนวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับทั้งสองฝั่งแต่นั่นก็หมายความว่าพระเอกเนี่ยอาจต้องพลีชีพเพื่อให้สำเร็จภารกิจนี้ในขณะที่พวกเขาคุยกันนั้นทหารหญิงเกาหลีเหนือก็สามารถเจาะรหัสเข้าได้แล้วหนึ่งเครื่องนายพลสั่งยิงขีปนาวุธลูกแรกเหนือทะเลฝั่งตะวันออกใกล้ดินแดนญี่ปุ่นหลังจากทราบเรื่องนี้ชอนวูเดาได้ว่าพวกทหารฝั่งเหนือเนี่ยคงจะแฮกรหัสบางตัวได้แล้วซึ่งถ้าหากพวกเขาทำได้อีกเป้าหมายต่อไปคงจะเป็นที่เกาหลีใต้พระเอกร้อนใจครับขอให้ปล่อยข่าวไปว่าท่านผู้นำจากไปแล้วเพื่อทำให้ฝั่งนั้นเข้าใจว่าแผนลอบสังหารได้ผลหรือว่ามันจะซื้อเวลาให้พวกเขาได้ชอนวูตกลงเขาแจ้งข่าวลวงให้กับเจ้าหน้าที่ CIA เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจีนและก็ญี่ปุ่นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาแค่ทำการย้ายท่านผู้นำไปอยู่ที่โรงพยาบาลอื่นเท่านั้นท่ามกลางความตึงเครียดของสถานการณ์ที่เข้าขั้นวิกฤตชอนวูจึงต้องเลือกใช้วิธีที่พระเอกเสนอครับเขานำเรื่องนี้มาปรึกษากับท่านประธานาธิบดี วันต่อมาชอนวูมาหาพระเอกที่โรงพยาบาลเขาอาการดีขึ้นแล้วในวันนี้เขาแต่งชุดเครื่องแบบทหารเกาหลีเหนือพร้อมรับใช้ชาติชอนวูให้นาฬิกาที่ถอดตัวสร้างรหัสออกแล้วก็ติดตั้งเครื่องติดตามไว้มันสามารถตรวจจับสัญญาณใต้ดินได้ถึง200เมตรถ้ากดปุ่มทางเขาจะรู้ตำแหน่งคนใส่นาฬิกาจากนั้นชอนวูเนี่ยก็ขับรถพาพระเอกไปส่งด้วยตัวเองระหว่างทางพระเอกขอยืมเงินสหายเกาหลีใต้ไปซื้อของบางอย่างให้ลูกเมียและฝากว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ยช่วยส่งของพวกนั้นให้ครอบครัวของเขาด้วยก่อนจะแยกจากกันพระเอกกล่าวว่าชื่อชอนวูของเขานั้นแปลว่ามิตรภาพที่เหนียวแน่นและเขาก็กล่าวขอบคุณสหายชอนวูจากฝั่งใต้สำหรับทุกอย่างชอนวูส่งสหายเกาหลีเหนือกลับแผ่นดินเกิดที่ทางเข้าอุโมงค์และได้แต่อธิษฐานขอให้เขาปลอดภัยจากภารกิจนี้ตัดมาที่ริเทฮันขณะนั้นเขากำลังปลุกระดมเหล่าทหารใต้บังคับบัญชาโดยบอกว่ากองทัพเกาหลีเหนือจะเอาคืนอเมริกาและพันธมิตรพร้อมประกาศจะส่งนิวเคลียร์ระเบิดเกาหลีใต้ให้ราบคาบเมื่อพระเอกได้เข้าถึงตัวผู้บัญชาการเขาจับนายพลเป็นตัวประกันและถามว่าหักหลังท่านผู้นำทำไม ซึ่งอีกฝ่ายเนี่ยก็โต้กลับว่าท่านผู้นำเนี่ยก็ฆ่านายพลไปเป็นร้อย ทั้งที่พวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิด และพวกเขาต่างหากที่โดนหักหลัง ทหารปกป้องประเทศมาตลอด พวกเราสร้างอาวุธนิวเคลียร์ แต่ผู้นำกลับไม่ยอมใช้มันสักที พระเอกก็บอกว่าเขาเห็นความทรมานของผู้คนที่นิคมแคซองด้วยตาตัวเอง เขาไม่อยากให้คนทั้งประเทศเนี่ยต้องเจอแบบนั้นอีก จากนั้นพระเอกก็กดปุ่มส่งสัญญาณ ซึ่งทางฝั่งใต้เนี่ยก็รับทราบแล้ว ชอนวูจำต้องประกาศกับทุกคนว่าขออนุมัติให้โจมตีด้วย พระเอกตะโกนบอกสหายทุกคน ที่นี่กำลังจะโดนระเบิด ขอให้ทุกคนหนีไป แต่ทหารฝั่งเหนือเนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อใจเขาครับ สุดท้ายพระเอกก็โดนเหล่าพลทหารเนี่ยระดมยิงใส่จนร่วง ก่อนที่บริเวณนั้นจะโดนถล่มด้วยระเบิดขีปนาวุธ ชอนวูมองสัญญาณนาฬิกาที่ดับไปด้วยความเศร้า เพราะสหายฝั่งเหนือหรือพระเอกนั้นได้สละชีวิตตัวเองเพื่อประเทศที่เขารักยิ่งแล้ว ในเวลาต่อมาประธานาธิบดีคิมเนี่ยได้เข้ารับตำแหน่ง และกล่าวปฏิญาณตนว่าจะสร้างสันติภาพระหว่างเกาหลีทั้งสองฝ่าย ชอนวูก็ไปเยี่ยมเกาหลีเหนือในฐานะตัวแทนเจรจาจากเกาหลีใต้ จากนั้นเขาได้นำของที่พระเอกฝากไว้ไปให้ครอบครัวอีกฝ่ายตามสัญญา ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็จบลงด้วยข้อตกลงที่เกาหลีเหนือเนี่ยจะส่งมอบอาวุธนิวเคลียร์ครึ่งหนึ่งไปยังเกาหลีใต้ เพื่อแลกกับผู้นำสูงสุดของพวกเขา ซึ่งนับว่าเป็นก้าวแรกสู่การรวมชาติเกาหลีให้เป็นหนึ่งเดียว นี่คือ Steel Rain ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 7.1 เต็ม 10 คะแนนครับ ส่วน Rotten ฝั่งคนดูให้ไว้ที่ 59%ใครชอบแนวนี้ก็กดบวก1มาได้ สามารถดูเต็มเรื่องได้ที่ Netflix และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ